มาค่ะวันนี้มาแกงแคประยุกต์กันนะคะใส่ปลากระป๋องค่ะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยนัวๆค่ะมาติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เข้าครัวอีกแล้วนะคะมาติดตามกันนะคะวันนี้พี่แมวจะเอ่อ มา ทำอาหารนะคะง่ายๆนะคะช่วงเอ่อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมาเราอยู่บ้านเราก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะก็ทานผักเยอะๆนะคะค่ะวันนี้ก็ได้ผักจากเพื่อนบ้านนะคะเอ่อก็เป็นความกรุณาของพี่ปูนะให้ผักสวนครัวมาเยอะเลยวันนี้พี่แมวก็จะเอามาทำแกงแคนะคะ เอ่อเป็นแกงแคประยุกต์ก็แล้วกันนะคะจะทำด้วยเอ่อ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันดีกว่าบอกตอนนี้ไม่อาจจะไม่เข้าใจนะไปติดตามส่วนผสมกันค่ะ ก่อนติดตามก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่แมวด้วยนะคะ นี่นะคะคือส่วนผสมต่างๆนะแมวก็จะมีผักเอ่ออะไรอ่ะ ไอ้ที่เขามีดอกเนี่ยเขาอาจจะเรียกผักกวางตุ้งมีดอกเนาะชะอมชะอมนี่เพื่อนบ้านก็ให้มาแล้วก็ผักกระมังนี้นะคะมีตำลึงใบชะพูอันนี้ใบชะพูพี่แมวปลูกเองอันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะแต่พี่เขาบอกว่าทานได้หมดเลยพี่แมวก็เลยว่าจะเอามาแกงแคนะคะมาแกงรวมกันกับผักเยอะๆอันนี้ก็จะมีเครื่องแกงก็จะมีพริกแห้งพี่แมวแช่น้ำเอาไว้นะให้นิ่มแล้วก็หอมกระเทียมค่ะ ตะไคร้อันนี้พี่แมวแช่ช่องฟิตเอาไว้เนี่ยค่ะอยู่บ้านไม่อยากออกไปซื้อของก็ทำแช่ช่องฟิตเอาไว้อย่างนี้นะและปลาที่พี่แมวจะใช้วันนี้พี่แมวใช้ปลากระป๋องนะคะ ใครที่ได้รับบริจาคปลากระป๋องอย่าลืมนะคะก็มีวิธีการทำอาหารหลายอย่างนะคะเดี๋ยวพี่แมวจะพาไปลงมือปั่นพริกแกงกันก่อนนะคะ อ่ะมาดูค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่แมวจะปั่นเครื่องแกงนะคะอันนี้พริกแห้งที่พี่แมวแช่น้ำเอาไว้นะคะแล้วก็มีเอ่อข่านะคะพี่แมวก็หั่นชิ้นเล็กๆแล้วก็ตะไคร้ที่ซอยเอาไว้ที่แช่แข็งเอาไว้นะคะ หอมกระเทียมนะคะ พี่แมวจะใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะวันนี้จะไม่โขลกค่ะแล้วก็จะไม่โขลกละเอียดด้วยนะคะ เพราะปกติเขาจะโขลกกันละเอียดเนาะแต่พี่แมวไม่โขลกละเอียดนะคะ เวลาเคี้ยวจะได้ texture ของไอ้พวกเอ่อ herb ลงไปด้วยเนาะพวกผักสวนครัวนะคะ สมุนไพรเรานะ แมวก็จะใส่ไปหมดเลยนะคะพร้อมกันเลยค่ะ อ่าโทษด้วยนะคะเสียงดังปิดค่ะ เราก็จะมาปั่นกันเลย ฝาให้ล็อกนะคะ พี่แมวจะปั่นหยาบๆเนาะ มาดูซิว่าพอใช้ได้หรือยังนะคะ โอ้หอมมาก นี่นะคะลักษณะเป็นอย่างนี้นะ เอาละค่ะเดี๋ยวพี่แมวจะตักออกนะคะ มาค่ะ ใช้ถ้วยเดิมนี่แหละค่ะจะไม่ต้องเสียเวลาล้างบ่อยๆ หอมมากค่ะ หอมข่าตะไคร้ อุ้ยฉุน อัตราส่วนนี้พี่แมวกะนะ ฉุนพริกมากค่ะพี่แมว แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเนาะ ชอบเครื่องแกงเยอะหรือพริกเยอะ หอมกระเทียมเยอะกะเอาได้นะ อันนี้ไม่ตายตัวนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาติดตามชมต่อค่ะ อ่ะมาดูผักทางนี้บ้างเดี๋ยวพี่แมวจะขอตัวเด็ดผักก่อนนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ ไม่รู้ว่าผักอะไรมั่งเนาะพี่เขาให้มา ให้มาพี่แมวก็นี่แหละค่ะ ทานได้หมดพี่แมวก็ทานเลย เพราะผักสวนครัว ไม่มีพิษไม่มีภัยและปลูกเองด้วยนะคะพี่เขาให้มานะพี่เขาปลูกเองด้วย กินผักเยอะๆดีค่ะนะคะ มีทั้งผักร้อนผักเย็นผสมกันเนาะอันนี้ถ้าเกิดใครทราบบอกพี่แมวด้วยนะคะพี่เขาบอกชื่อมาก็จำไม่ได้และลืม เด็ดไปเลยค่ะ พี่แมวบางคนเขากินกับน้ำพริกกับอะไรพี่แมวนี่แหละค่ะ ใส่ไปในแกงของพี่แมวนี่แหละ นี่ด้วยค่ะนะคะเดี๋ยวชิมสิออกเปรี้ยวๆหรือเปล่า มันๆค่ะนะคะ ใส่หมดอ่ะใส่ทุกอย่างเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ อ่ะพี่แมวก็เด็ดผักเรียบร้อยแล้วเตรียมพริกเครื่องแกงแล้วนะคะเดี๋ยวพี่แมวจะผัดปลากระป๋องก่อนนะคะ เอามาค่ะพี่แมวตั้งกระทะแล้วนะคะ นี่ค่ะนะคะ เปิดไฟ ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ บางคนรู้ว่าได้ปลากระป๋องมาจากการแจกนะคะบริจาคไม่รู้จะทำอะไรทาน เราก็มาทำง่ายๆนี่แหละค่ะนะคะ แกงแคประยุกต์ไปเลยค่ะ ผักเราก็ผักสวนครัวตามรั้วบ้านนี่แหละค่ะ ใครมีอะไรก็ใส่ไปนะคะ อ่ะพี่แมวก็จะคั่วนะเขาเรียกว่าคั่วแล้วกันเนาะ คั่วปลากระป๋องจนกว่าเขาจะแห้งนะคะ บีบๆเขาให้แห้งบางคนก็อาจจะใช้ปลาแห้งก็ได้บางคนจะแกงใส่หมูใส่ไก่ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้พี่แมวทำสูตรประยุกต์นะ เผื่อบางคนไม่รู้จะทำอะไรทาน เดี๋ยวกลับมาดูนะคะตอนพี่แมวคั่วเสร็จเนาะมาค่ะท่านผู้ชมคะคั่วให้แห้งอย่างนี้เลยนะคะ จากนั้นพี่แมวก็จะใส่น้ำมันพืชลงไป หน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงของเรา ใส่ไปหมดเลยค่ะ ให้รสชาติจัดๆ แล้วก็คั่วลงไปกับปลากระป๋องนี่แหละค่ะ อาจจะไม่เห็นชิ้นปลากระป๋องพี่แมวจะเอาแค่อะไรรสชาตินะคะ หอมค่ะท่านผู้ชมคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำเปล่ากันค่ะผัดให้หอมเลยนะคะ อ่าพอผัดหอมแล้วเติมน้ำเปล่าค่ะ อ่าเมื่อกี้เบาไฟฉุนอ่าเพิ่มไฟนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะทำมากทำน้อยก็เติมน้ำไปนี่นะคะ อ่า เติมไปอีกน้ำ ถ้าซดน้ำมีเยอะก็เติมไปเยอะค่ะ แมวเติมน้ำไปสองถ้วย จากนั้นก็เคี่ยวนะคะ แล้วก็ปรุงรสได้ค่ะนะคะ พริกเหลือ แล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่ผักกันค่ะ พี่แมวก็จะใส่ชูรสไปหน่อยนึง ใครไม่ทานชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะใส่น้ำปลาร้าก็ได้แต่ถ้าเกิดใครไม่ทานน้ำปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ แมวก็ใส่น้ำปลา ให้รสเขาออกกลมกล่อมนัวๆนะคะคล้ายๆกับเค็มๆนัวๆเนาะ เอาละค่ะเดี๋ยวรอให้เดือดแล้วพี่แมวจะใส่ผักค่ะ ปรุงรสเอาเองนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพี่แมวก็จะใส่ผักลงไปเลยนะ ใส่ไปพร้อมกันหมดนี่แหละค่ะ เดี๋ยวนาดราม่านะคะมือเลยค่ะ เพราะพี่แมวปรุงรสได้ที่แล้วอร่อยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า ปลากระป๋องเขามีรสชาติอยู่แล้วเนาะ ก็จะอร่อยค่ะ นี่แหละค่ะผักที่พี่แมวได้มาพี่แมวใส่หมดเลย ผักเยอะๆค่ะนะคะ น้ำจะขลุกขลิกนะของพี่แมวเห็นไหมคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบน้ำมากก็เพิ่มได้นะ อ้าวมีทุกอย่างค่ะผักหม้อนี้ หอมใบชะพูด้วยค่ะหอมใบชะอมด้วย ผักสวนครัวพี่แมวก็ได้มาจากเพื่อนบ้านนะคะ เอ่อ พี่ปูเนาะ ปลูกผักสวนครัวไว้เต็มเลย แจกคนนู้นคนนี้กินแทบไม่หมด แต่พี่แมวเพิ่งมาอยู่ที่นี่ก็เลยยังไม่ได้ปลูกอะไรตอนนี้ก็มีแค่กระชาย มะกรูดมะนาวยังไม่ได้ผลออกมาให้ทานนะคะ ตะไคร้ก็เพิ่งจะเสียบค่ะ อ่ะคนให้ทั่วนะ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูค่ะ เดี๋ยวพี่แมวรอให้เขาสุกนะคะเดือดอีกรอบนึงก่อนเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะค่ะท่านผู้ชมคะก็เดือดแล้วนะคะเห็นสีสันไหมคะน่าทานมากนะคะเดี๋ยวพี่แมวก็จะปิดไฟลงเลยนะคะถ้าเกิดถูกใจยังไงก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่แมวกับกระทะนี้หม้อหรือหม้อนี้ด้วยนะคะ ปลากระป๋องแกงแคนะคะกับผักสวนครัวค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเป็นไงคะ ปลากระป๋องแกงแคประยุกต์ของพี่แมวนะคะอย่าลืมไปทำทานกันนะคะนี่ค่ะนะคะ ไปแล้วค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ